สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในชุดนี้เราก็ยังจะเดิน ห้าแต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าแต้มอยู่นะครับไปสัก สามสี่ อี พี เนาะ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สามนะครับสำหรับการเดิน ห้าแต้ม อันนี้พบกับ ซีอุยนะครับ พบกับซีอุย เป็นทรงห้าแต้มก่อน ขึ้นมาแล้ว จะมาโฉบจะมาโฉบ ไปครับห้าแต้มเรา ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมเพื่อเตรียมยิง ถ้าเดินยี่สิบหก ยี่สิบสองนี่แพ้ผมเลยนะ <laughs> อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวอย่างนี้ก็ถือว่าเสียเปรียบเรา เพราะเราได้กินคืนจังหวะที่สองนะครับ เราได้กินคืน นี่นะครับช็อตนี้ ขึ้นไป ตวัดออกมาตัวนี้ ขึ้นไปแทรกนะครับ ตวัดออกมา ต่อไว้ก่อนเดี๋ยวเราต่อไว้ก่อนตัวนี้ ห้าแต้มพบซีอุยนะครับ เกมนี้ ขึ้นมา หนุนไว้ก่อน ขัดขวางการ ทำงานเขาเหลือตัวเดินไม่กี่ตัวแล้วนะครับทีนี้ ไปเข้าฮอต กินฟรี กิน ไป ไปนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าเรา ชนะไปอย่างขาดลอย ทีนี้เราเดินก่อนบ้าง เราเดินก่อน เมื่อกี้เขาเป็น ซีอุยเนาะทีนี้เราเป็น สกายแลบบ้างสิ <laughs> เอาแล้วครับเขาจะเดินทรงนี้เราจะเป็นสกายแลบบ้างทีนี้ โอ้เป็นทรงอะไรเนี่ย เป็นทรงอะไรเอ่ยอู้ต่อแล้วนะครับ ต่อขึ้นมาแล้ว ตั้งเป็นสามเหลี่ยมสิ หนุนขึ้นไปหนุนขึ้นไป หนุนขึ้นมา เอาละครับ อุดเป็นรถรางเลยทีเดียว <laughs> เป็นรูปรถรางนะครับฝั่งนู้น โอเค ตวัดขึ้นมา มาครับ ขึ้นไปสิ เดินหนีออกไป ไปเข้าฮอต แยกตัวออกมา ไปเข้าฮอตครับผม เราอีกสองจังหวะเราก็ถึงฮอตแล้ว อีกสองจังหวะถึงฮอต ทีนี้เข้ากิน เข้ากินตำแหน่งนี้ หมุนมา โยนร่มนะครับ โยนร่มเข้าไป ทิ้งร่มเข้าไป อ๋อแล้วครับ ทีนี้กินกันแบบอุตลุดเลยแหละทีนี้ ไม่รู้จะหนีตำแหน่งไหนดีนะครับ ฝั่งนู้น กินไปนี่ก่อน <laughs> หนียากนะครับ รอดยากเกมนี้ กินไปตรงนี้ก่อน กินไปนี่ เรียบร้อยนะครับ คู่แข่งน่าจะยอม สวัสดีครับ มาพบกับเกมที่สามที่สี่ <coughs> คู่แข่งขึ้นมา เรายังอยู่ในซีรีส์ชุดห้าแต้มอยู่นะครับ ซีรีส์ชุดห้าแต้ม ขึ้นมา แต่เดินก่อนเราก็เป็นอิสระฟรีสไตล์นะครับ ก็น่าจะเน้นเน้นทรงมาตรฐานไว้ก่อน อืม คู่แข่งเป็นโจรห้าแต้ม คู่แข่งเป็นโจรห้าแต้ม ตั้งเป็นสามเหลี่ยมไว้ ตั้งเป็นสามเหลี่ยม หมุนขึ้นไป มา ต่อขึ้นไป อ่า นะครับ ทีนี้ ขึ้นไปครับ โอเค กินมาเรากินสองนะครับ <laughs> กินมาเรากินสองร่วม ตัวนี้คู่แข่งต้องหนีจากตรงนี้นะครับไม่งั้นโดนฆ่านะครับนี่ก็หนีไม่พ้นนะครับเรายังไงเราก็ฆ่าอยู่แล้ว ตรงนี้หนีไม่พ้นนะครับทีนี้ คู่แข่งยอมไปครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปเราจะเดินห้าแต้มครับ เดินห้าแต้มเดินหลังอ่าโอเค คู่แข่งมาทรงนี้ มาทรงนี้ อะไรเนาะนี่หมากอะไรเนาะนี่ <laughs> ไม่รู้ว่าคู่แข่งเดินหมากอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน อ๋อเป็นกองโจรสองหน้า กองโจรสองหน้ากองโจรสองหน้า เราก็เป็นห้าแต้มแหละแต่ว่าในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องขึ้นยกระดับหมากขึ้นไปนะครับ ในเมื่อเขาไม่ขึ้นสูงเราก็ต้องขึ้นสูง เอาขึ้นไปลองซิว่าจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมไว้ก่อน ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปครับ ถ้ามานี่ก็โดนนะครับเนี่ยผมตั้ง ตั้งโครงข่ายไว้แล้ว <laughs> ผมตั้งโครงข่ายไว้เพื่อยิงตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เอาแล้วทีนี้ขึ้นไปเข้าฮอต อ่าคู่แข่งยอมนะครับโอเคครับ สวัสดีครับมาดูเกมที่ห้าที่หก วิดีโอชุดนี้จะพิเศษนิดนึงเนื่องจากว่าสี่คู่สี่เกมแรกมัน เวลามันเร็วมากครับมันไม่ถึงสิบนาทีผมก็เลย เล่นให้อีกสองเกมนะครับ อ่าเล่นให้อีกสองเกมก็เป็นแนวทาง ห้าแต้มเหมือนเดิมนะครับแนวทางเน้นห้าแต้มเดินหลังนะครับส่วนเดินก่อนก็ฟรีสไตล์นะ แล้วแต่ว่าเราอยากเดินอะไรนะครับแต่เดินเดินหลังเราจะเดินห้าแต้มนะครับ เป็นในชุดซีรีส์ชุดห้าแต้ม อี พี ที่สามนะครับ ห้าแต้ม อี พี ที่สาม ขึ้นมาส่งนี้ไปยังไงดี เขาขึ้นยี่สิบสี่มายี่สิบ ไปอย่างนี้ครับ อืม นี่เดินฉลาดนะนี่นะ เดินดีนะครับ ไม่ใช่ขี้เหร่นะเนี่ย เล่นเดินยี่สิบสี่มายี่สิบก่อน ทำให้ฝั่งนี้เล่นยากนะครับ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> มาตรฐานตัวนี้เอาเรื่องเลยนะครับ ในความรู้สึกของผมถือว่าเอาเรื่องเลย นี่นี่เพอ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 ห้าแต้มผมจะแพ้นะครับเนี่ย ถ้าเข้าถ้ายังไงผมก็ต้องต่อสิบห้าสิบเก้านะครับ โอ้เอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย ถ้าแพ้มาก็อย่าว่านะครับตัวนี้ โอเคครับ อืม เอาเรื่องเลยนะครับ เดินดีครับ เดินยี่สิบสี่ยี่สิบได้ได้แนวทางแล้ว คนนี้เดินถือว่า หยิบ เขาเรียกว่ายกตัวทำให้เกิดปัญหามากเลย ขึ้นมาครับ เข้ากิน เดินตัวไหนรอดี ถ้าจะเดินรอตัว ตัวนี้เดินได้นะครับ โอเค ผมก็กินไป แต่ผมได้เข้าฮอตนะงานนี้ เอาแล้วครับ วัดใจกันแล้วทีนี้ ไป ไปเข้าฮอตนะครับ มานี่ ไปครับ อ่า เขาต่อ เขาต่อมาเพื่อเข้าฮอต ขึ้นไปไปกินฟรีหมายเลขยี่สิบสอง เราจะเข้ากิน หมายเลขยี่สิบสอง ดีไหม โอ้ เขากินไม่ได้ครับ ชิบหายเลย ถ้าเขากินเขาเข้าเจ็ดไปสามแล้วเขาต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เรียบร้อยนะครับนั่น ถ้าเขากินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห เกือบ เกือบเข้ากินนะครับ เกือบเดินไปหมายเลขสามสิบเอ็ด คราวนี้เดินได้ครับ คราวนี้เดินได้ แต่เมื่อกี้เข้าไม่ได้แน่ครับ <laughs> โดนต่อสองหลัง ไปครับผม อ้าวเราได้กินฟรีหนึ่งหมาก เขาจะมาฆ่าฮอตเราแล้ว โยงมาทางนี้ก่อนโยงมาทางนี้เดี๋ยวเขาจะเล่นสองเรา ถ้าเราเดินยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าโดนสองนะครับให้ระวังจังหวะแบบนี้ดีๆ หุบเข้ามาตัวนี้ ไป กินคนละตัว อืม เตรียมค่าฮอต ค่ากินสอง คู่แข่งน่าจะยอมนะครับแกเลยเดินจัดระเบียบให้เลย คราวนี้เราเดินก่อนบ้างนะครับ อยู่ในชุดห้าแต้ม อี พี ที่สามนะครับ อี พี ที่สาม ก็เป็นหวังว่าคงได้แนวทางนะครับ ในการเล่นรับหมากมาตรฐานบ้างรับหมากอื่นๆบ้างนะครับ ห้าแต้ม อี พี ที่สาม อ่าอันนี้เขาเดินย่อสั้นนะครับ คู่แข่งเดินย่อสั้นเดินเดินหลัง อ่าเป็นกึ่งโจร เป็นกึ่งโจรเป็นจิ้งจก จะเป็นจิ้งจกจะเป็นจิ้งจก เข้าไป เจ็ดมาสิบเอ็ดไหม อ่าต้องเดินเจ็ดมาสิบเอ็ดถึงจะเหมาะสมนะครับแต้มนี้ ตัวนี้ เดินตัวไหนดี อุด เข้ามา ขึ้นไปครับ ขึ้นมา เข้าไปครับ ผมไม่เดินสิบเก้า สิบห้าเพราะว่าจะโดนต่อสองนะครับสิบหก สิบเก้า ต่อไป กินทางนี้มาผมก็กิน ไปหมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้าเลย ก็กินมานู่นผมก็ ฉีกมานี่นะครับฉีกมานี่ก่อน ขึ้นมานี่ ไป ขึ้นไปครับผม ต่อ แทรกกินฟรี ทีนี้เราก็เข้ากินฟรีตรงนี้นะครับเราเข้ากินฟรีเขาน่าจะต่อไหม สิบเจ็ด ยี่สิบสองไม่เอ่ย สิบเจ็ด ยี่สิบสองเรากินตัวนี้ก่อนเพราะว่าเราได้กินอีกตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ เราได้กินตัวนี้แน่ๆเขาเข้ามานี่ เรา เราไปนี่ก่อนเราไปนี่ก่อนนะครับ เขาเข้าฮอตตัวไหนก็ไม่ได้ เฮ้ยได้สิได้อยู่ได้อยู่โอ้อย่างนี้ไม่ได้เลย ถ้าอย่างนี้ก็ให้กินเลย มาครับ จบ เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเค